เจ้าครับ คือพระเจ้าเราเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ครับ คือผมก็เป็นคนกลัว แต่ว่าด้วยใจสู้ครับว่าเรามีพระเจ้า วันพฤหัสที่แล้วนะครับ ผมไปตัดหญ้าที่สุสานแต่ด้วยความกลัวนะอธิษฐานถึงพระเจ้าอยู่ตลอดเวลา แต่โดยบังเอิญพระเจ้าเรายิ่งใหญ่ครับ ในขณะที่ผมตัดหญ้าทั้งที่กลัวนะครับ ไปกระโดดบนอาจารย์ต๋อม อาจารย์อยู่ข้างบน ถ้าปลุกอาจารย์ต๋อมก่อนผมก็วิ่งใช่ไหมถ้าปลุกผมก่อนอาจารย์ต๋อมก็ได้ไปอีกทางครับ แต่โดยบังเอิญนะครับ พระเจ้ายิ่งใหญ่ มีทหารพรานสองคน ก็ดูเราไปไม่เห็นนะครับ แต่เขาก็มาเฝ้า เดี๋ยวดูซ้ายขวาทางโน้นก็มีทางนี้ก็มี พระเจ้าเรายิ่งใหญ่จริงๆครับ ผมในความกลัวรู้สึกว่าสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าเรายิ่งใหญ่จริงๆ ผมทำอย่างนี้เลยวันนี้ไม่เคยทำมาก่อน ในใจรู้สึกสว่างครับ ขอบคุณพระเจ้าครับขอบคุณ